ลอลิงซ้ำกับตัวลอ รอจุฬารอเรือกับลอลิงคนละเสียงกันลูก
คนละเสียง
อ่าคนละเสียงกันแต่ตัวที่ซ้ำอย่างเช่นตัวขอไข่ออกเสียง
ขอ
ขอ ขอขวดออกเสียง
ขอ
ขอนี่คือเสียงซ้ำกันคอควายออกเสียง
คอ
คอคนออกเสียง
คอ
คอระฆังออกเสียง
คอ
นี่คือเสียงที่ซ้ำกันเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเสียงของมันบางตัวก็จะซ้ำกันนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆจำไม่แม่นเวลาที่เขียนก็จะ เขียนไม่ได้นั่นเองนะคะเอาละเมื่อเรารู้จักตัวพยัญชนะทั้งสี่สิบสี่ตัวแล้วนะคะ ทั้งสี่สิบสี่ตัวนี้ นะคะเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะแต่เรายังคงเขาไว้เพราะว่าเขาเป็น พยัญชนะไทยนั่นเองอย่างเช่นตัวอะไรคะที่เราคงไว้คือตัว ตัวอะไรคะที่เราไม่ใช้
ฐาน
ขอขวดกับตัวคอ
คน
คนนะคะที่เราไม่ได้ใช้ณปัจจุบันนี้ทีนี้เรามาดูตัวที่เราใช้และอยู่ในบทเรียนของเราในคำน่ารู้คู่บทเรียนวันนี้ คุณครูจะเอาพยัญชนะไทยที่เด็กๆได้เรียนรู้ นะคะ ทำให้มันหายไปใน พยัญชนะต้นของคำ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะว่าพยัญชนะต้นของคำนี้ อ้าว คือพยัญชนะตัวใด
บอใบไม้
อ้าวมีสระโอภาพนี้คืออะไรคะลูก
โบ
เพราะฉะนั้นตัวที่หายไปพยัญชนะต้นคือตัว
บอใบไม้
ใครคิดว่าตัวอื่นบ้าง อ่าเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าใช่หรือไม่ใช่ พยัญชนะตัวที่หายไปคือตัว
บอใบไม้
แล้วบอใบไม้เขียนอย่างไร อ่าเขียนกลางอากาศให้คุณครูดูหน่อยม้วนหัวลากลงมา ลากไปข้างหลังนี้นึงแล้วก็ลากขึ้นอ้าวอีกทีบอใบไม้ อ้าวแล้วมาดูซิว่ามันเหมือนกับที่คุณครูเขียนมาให้ดูหรือเปล่าหนึ่งสองสาม ปิ้ง มาหรือไม่มา <laughs> ไม่มาเอาใหม่อ้าวมาแล้วอ้าวสะกดค่ะทีนี้สะกด เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องเอาบอใบไม้มาขึ้นก่อนคำว่าโบ เวลาที่เราสะกด เพราะว่าเวลาเราโอ๊ยโทษเวลาเราอ่านคำทุกครั้งเราต้องมีพยัญชนะต้นที่เราต้องออกเสียงก่อนแล้วตามด้วย สระไม่ว่าสระจะอยู่หน้าหรืออยู่หลังแต่เวลาที่เราอ่านเราจะต้องอ่านพยัญชนะต้นก่อนนะคะอ้าวคำนี้อ่านว่า หนึ่งสองสามสะกดค่ะ แล้วคำนี้อ่านว่าอะไรคะ พยัญชนะตัวที่หายไปคือตัว ตัวอะไรนะคะ อ้าวสะกดให้คุณครูฟังหน่อย เก่งมากอ้าวต่อไปดูคำนี้บ้าง พยัญชนะต้นตัวที่หายไปคือลอลิงหรือรอเรือลอลิงไม่ใช่รอเรือลองพูดดูสิลอลิงลอลิงใช่หรือเปล่าคะ หนึ่งสองสาม ไหนสะกดคำนี้ให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ เล้าคืออะไร เล้าคืออะไรคะ เล้าไก่นั่นแหละคืออะไรล่ะ บ้านไก่ ที่อยู่ของไก่ อ่าที่อยู่ของไก่นั่นเองนะคะอ้าวต่อไปกับคำนี้ค่ะ เอาละคำนี้พยัญชนะต้นที่หายไปคือตัวอะไรคะ ใช่รอเรือหรือรอลิง รอเรือหรือรอลิง รอเรือไม่ใช่รอลิงลองพูดดูสิ รอเรืออ้าวอีกที่รอเรือ ใช่หรือเปล่า หนึ่งสองสาม สะกดพร้อมกันค่ะ ไหนลองหนูฝ้ายสะกดสิลูก หนูฝ้ายสะกดสิ คนไหนชื่อหนูฝ้าย เอาละ คนที่ชอบหนีคุณครูอยู่บ้านบ่อยๆนี่เองอ่ะถือไมโครโฟน แล้วก็อ่านออกเสียงดังๆสิลูก อีกทีค่ะลูก
ลออาดอลา
ลออาดอราชใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หรือรออาดอราช
รออาดอระ
หรือลออาดอราช
รออาด
คำที่หนึ่งหรือคำที่สอง
คำที่
คำที่ อ่านหนูฝ้ายสะกดรออาดอราช
รออาดอลา
ราดคำนี้ก็คือเทน้ำราดลงไปนั่นเองอ้าวดูคำต่อไป คำนี้ค่ะ พยัญชนะที่หายไปคือ บอใบไม้จริงหรือเปล่า จริงหรือไม่จริง ใครคิดว่าจริงยกมือขึ้น ใครคิดว่าไม่จริง มันไม่ใช่บอใบไม้หรอกมันต้องเป็นตัวอื่น บอเลยไหมหรือไม่ใช่
บอใบไม้
บอไม่บอ
บอ
อ้าวบอไม่บอนะคะอ้าวมาดูที่บอไม่บอ หนึ่งสองสาม ปิ้ง สะกดค่ะบออินอบิน ต่อไปค่ะ ตัวอะ อะไรหายไป
ปอปลา
ใช่ปอปลาไหมคะ อ่าใช่ปอปลาถ้าใช่ปอปลาไหนลองสะกดให้คุณครูฟังสิ อ้าวดูซิว่ามันใช่จริงหรือไม่จริงหนึ่งสองสาม ปิ้ง เก่งมากค่ะลูกตัวต่อไป คำนี้คือคำว่า คำว่า ยิ้มยิ้มมีพยัญชนะต้นพยัญชนะต้นคือพยัญชนะที่เราออกเสียงเป็นตัวแรกคือพยัญชนะตัวใด เอ๊ยอยักษ์เหรอคะ เสียงยอมันมีสองตัวหรือเปล่า ยอหญิงใช่ไหม และคำว่ายิ้มนี่ใช้ยอยักษ์หรือยอหญิง ยักษ์ไม่ยักษ์ ยักษ์ไม่ยักษ์ ยอไม่ยอ อ้าวยอไม่ยอยักษ์ไม่ยักษ์แสดงว่าทั้งยอทั้งยักษ์นี่เองใช่หรือเปล่าหนึ่งสองสามปิ้ง สะกดค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยคราวนี้ คราวนี้หยิบสมุดขึ้นมาค่ะอ่า เดี๋ยวเราลองมาเติมพยัญชนะต้นให้คำที่เราเรียนรู้ผ่านไปแล้วแล้วดูที่เด็กๆจะจำได้ไหม เขียนกลางหน้ากระดาษนะคะวันที่เขียนได้ยังลูก อ้าวเขียนวันที่ก่อนแล้วเขียนกลางหน้ากระดาษว่า เติม เติมอะไรเอ่ย เติมอะไรคะ เติมอะไรเอ่ย เติม อ่าเติมพยัญชนะ ที่เป็นยังไงคะลูก ที่หาย ไป ข้อที่ หนึ่งเขียนเลขไทยมีหัวตัวสวยๆ สอง สาม สี่ ห้าเว้นหนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้ยาว ห้าข้อ ได้หรือยังให้เวลา หนึ่งนาที เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟัง เสร็จได้ยังคะลูก อ้าวเร็วเร็ว
ทำได้ทำได้ทำได้ ง่าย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  กอเอ๋ยกอไก่ พยัญชนะไทย ทำง่ายง่ายสบายสบายสี่สิบสี่ตัว มาพวกเรามา เรามาท่องกอไก่ ก็บอกแล้วว่าง่ายง่ายแค่สี่สิบสี่ตัว พี่เก่งน้องกอไก่หัวน้องลูกได้เปล่าสบายมากหนูหมูอยู่แล้ว อ้าวเรามาท่องพร้อมกันเลย กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดท้องเราคอควายเข้านา ขอคนขึ้นค่ะ
คำที่หนึ่งอ้าวคำที่หนึ่งเติมพยัญชนะที่หายไป